เกมที่เป็น 120 คุณปล่อยผ่านได้เลยนะครับ เล่นได้สบายๆ บันทึกหน้าจอไป frame rate ยังเกาะอยู่ประมาณนั้นเลยบางเกมเงี้ยครับ อย่างเช่น Mortal Kombat หรือว่าตัว Speed Racing อะไรเงี้ยครับ 144 Hz ก็ยังคงนิ่งแบบยาวแบบยาวเลยจริงๆอะเลนส์หลัก 64 ล้านเทียบกับ ROG Phone 2 หรือว่าเทียบกับ iPhone แล้วเนี่ยนะครับ บางรูปเนี่ยถ่ายดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำอ่ะผมชอบนะ character มันจะเป็นกล้องที่เน้นสีสวยๆ คมชัดนะครับ แล้วก็เน้นถ่ายปุ๊บลงปั๊บได้เลย อุณหภูมิตอนเล่นเกมอันนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขเมื่อเทียบกับ ROG Phone 2 ความร้อนที่ผมวัดได้เนี่ยไปแตะหลัก 50 กว่าด้วยซ้ำ51 52 คือสูงสุดแล้วนะครับที่ผมเจอมากับ ROG Phone 3
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับในวันผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากทางฝั่ง ASUS ตัวนี้เป็น ROG Phone 3 ถามว่าเอาไปใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ซื้อกันมาเองอันนี้กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์หลาย ๆ เจ้าด้วยนะครับที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็มีตังค์ไปซื้อมือถือมาทำรีวิวกันอันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยที่ขอกันเข้ามานะ บางทีเราเองก็ไม่รู้ว่าคนดูอยากดูอะไรนะครับคุณอยากให้เรา VS รุ่นไหน หรือว่าอยากให้เรารีวิวรุ่นไหน ถ้ารุ่นนั้นต่อให้มันไม่มีขายในไทย แต่ให้มันพอหาซื้อได้คุณพิมพ์มาเลยครับคุณมีหน้าที่ขอกับดู ผมมีหน้าที่ทำรีวิวให้แล้วก็มาบอกข้อดีข้อเสีย ROG Phone 3 ไปใช้งานมาก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างข้อเสียเรื้อรังตั้งแต่ gen ที่แล้ว gen นี้ก็ยังมีอยู่ หรือว่าข้อดีอย่างโหมดเกมที่เพิ่มขึ้นมานะครับ X โหมดที่พัฒนาขึ้นรวมถึง frame rate ของจอที่อัพขึ้นมาเป็น 144 Hz เลยเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างวะพี่ สมแรงม้าหรือแรงโม้ที่บอกมาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมมีงบ 20,000 กว่าบาท อยากจะซื้อคุ้มค่าแค่ไหนแล้วเทียบกับสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปตามท้องตลาดอย่าง Oppo อย่าง Samsung อย่าง iPhone พวกนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างวะพี่ถ้ากิจวัตรผมเน้นเล่นเกมอย่างเดียวเลย ถ้าอยากดูทดสอบเกมแบบโหดเหี้ยๆเลยนะครับ แบงค์ไป test มาประมาณ 3 วัน 12 เกมนะครับ มีตั้งแต่เกมทั่วไปเกมตลาดจนถึงเกมที่เป็น 144 เฮิร์ตซ์ไปดูได้ในนั้นเลยนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ความร้อนทดสอบให้เรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าอยากดูกล้องของ ROG Phone 2 กับ ROG Phone 3 เทียบกันหรือว่า ROG Phone 3 เทียบกับ iPhone 11 Pro Max ก็ไปดูได้ที่ช่องของพี่นิวเบิร์นแคมเดี๋ยวขึ้นมาให้ นี่คือทั้งหมดที่พวกเราไป test มานะ ผมขอเล่าสเปคคร่าวๆก่อนละกัน เผื่อใครยังไม่ได้รู้จักกับ ROG Phone 3 แล้วอยากจะซื้อนะครับ ผมแจ้งไว้ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณกดเข้ามาเลยในคลิปนี้นะว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่เป็นที่สุดแล้วของสายเกมมิ่ง ดังนั้นถ้ามันคือที่สุดของสายเกมมิ่ง คุณจะไปเทียบกับที่สุดของสาย user ทั่วไป หรือว่าสายเบาสายบางสายพกพาอะไรเงี้ยครับ มันเทียบกันไม่ได้ มันเดินเส้นทางคนละเส้นกัน อันนี้มันเลือกแล้วว่ามันคือพ่อโคตรพ่อโคตรแม่ของเกมมิ่งดังนั้น มันจะต้องเสียบางอย่างเพื่อบางอย่างไปด้วยอ่ะมาเริ่มจากหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับ หน้าจอของ ROG Phone 3 เนี่ยจะเป็นขนาด 6.59 นิ้ว 6.6 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็ Panel เนี่ยเป็น AMOLED แต่เป็น AMOLED แบบ 10 บิตพูดง่ายๆ Panel มันจะดีกว่าสมาร์ทโฟนที่เป็นเกมมิ่งด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ สีเนี่ยเป็นหลักพันล้านสีเรียบร้อยแล้วรองรับ HDR ทั้ง Netflix ทั้ง YouTube ดูได้หมดเลย ในขณะที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งหลาย ๆ ตัวยังให้จอที่เป็น 120 Hz หรือ 90 Hz หรือ 144 Hz แต่ไม่ใช่ 10 บิต millisec เองก็ต่ำมาก ๆ รวมถึง feeling การ touch sampling เนาะ 270 Hz ก็เป็นอีกระดับหนึ่งแล้วของจอ แรมเนี่ยให้มา 12 กิกในรุ่นเริ่มต้นเลย แล้วก็ storage เนี่ยมีตั้งแต่ 128 256 แล้วก็ 512 กิกอยู่ที่เงินที่คุณจะซื้อ แต่ว่าเครื่องนอกที่แนะนำให้ซื้อก็น่าจะเป็น 128 กับ 256 กิกเนาะ ราคาประมาณ 20,000 ถึง 22,000 ช่วงนี้CPU แน่นอน Snapdragon 865 Plus มาพร้อมกับ X Mode ที่สามารถ clock CPU มันให้ก้าวข้าม 3.0 ไปเป็น 3.1 GHz ได้ มีการระบายความร้อนทองแดง heat pipe นั่นนู่นนี่ข้างในเพียบนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยที่เป็นรูอยู่เนี่ยก็มีตัวระบายอากาศออกโดยเฉพาะเลย แต่ว่าการระบายความร้อนเนี่ยเท่าที่ผมไปเล่นมาก็ยังร้อนเหมือนเดิม <laughs> แต่ข้อดีคือมันยอมให้คุณเล่นได้แม้ว่าตัวเครื่องมันจะพุ่งปี๊ดขึ้นมาจนถึง 50 องศาหรือ 51 องศา frame rate ยังเกาะอยู่ที่100กว่าๆได้สบาย ก็เป็นข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวของมัน แล้วก็ตัวพอร์ต Type C 2 พอร์ตตามสไตล์ของ ROG Phone นะครับ พอร์ตข้างๆ เอาไว้เชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์เสริม หรือว่าเอาไว้ต่อออกจอแยก เอาไว้ทำ stream เกมหรือว่า แคสเกมอะไรเงี้ยครับ เป็น USB เวอร์ชัน2.0 เป็น Type C ด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ที่ตูดเนี่ยเป็น USB 3.1 นะครับ ส่งผ่านข้อมูลเร็วกว่า แล้วก็ทำอย่างอื่นได้เยอะกว่า แล้วก็แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอม fast charge 30 วัตต์ก็ว่าไป นั่นคือสเปคทั้งหมดของ ROG Phone 3 ส่วนกล้องก็ 24 ล้านตัวใหม่ กล้องหลังก็ 64 ล้าน 8 ล้าน 2 ล้าน ก็ทำหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ ถ่ายวิดีโอ 8K ได้ ถ่าย 4K 120 frame rate ได้นะครับ เดี๋ยวไว้คุยกันเรื่องงานวิดีโอ แต่ว่าเท่าที่ไปลองใช้งานมาเนี่ย กล้องพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ การใช้งานถ้าเอาไปเล่นเกม ผมขอเปิดด้วยคำว่าเกมก่อน เพราะมันคือสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกม เอาเป็นว่าเกมทั่วไปตามท้องตลาด ROV PUBG PES Call of Duty อะไรพวกนี้คุณปล่อยผ่านได้เลยเล่นได้ 100% แถมเล่นแล้วไม่มีอาการค้างหน่วงกระตุกกระตักกระตุกกระติกใดๆเลย สามารถจะเปิดจอ 144 Hz เล่นไปก็ได้ คือบางคนบอกว่าพี่เกมมันรองรับแค่ 60 Hz หรือว่า 90 Hz เองทำไมจะไปเอา 144 Hz มาทำไม จอ 114 Hz เนี่ยนะครับด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้แค่เฮิร์ตที่มันแสดงกลับมา มันจะมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการเร่ง frame rate ออกมาจากจอเพิ่มเข้าไปอีก รวมถึง touch sampling หรือว่า feeling การ touch มันจะดีกว่าสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปค่อนข้างเยอะ touch sampling 270 Hz อะแทบจะไม่มีตัวไหนมีแล้วด้วยซ้ำถ้าไม่นับกับพวก gaming phone ด้วยกันนี้ครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเจอ touch sampling แบบนี้ในสมาร์ทโฟนโดยทั่วไป แต่มันอยู่กับ ROG Phone 3 แล้วก็เล่นเกมเนี่ยสามารถจะบันทึกหน้าจอไปได้แบบส สบายๆ ไม่มีอาการแบบหน่วงค้างกระตงกระตุกให้เห็นเลย ทุกเกมที่เล่นมาที่เป็นเกมตลาด หรือว่าเกมที่มัน advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอย่างเช่นพวก V4 Honkai Impact 3 Ragnarok Dead by Daylight อะไรพวกเนี้ยมันสบายมาก นั่นคือเกมที่มัน advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเอาไว้ทดสอบสำหรับสมาร์ทโฟนเป็นที่เป็นแบบเรือธงกันแล้วอะ ROG Phone 3 ก็ยังเล่นได้สบาย พร้อมกับบันทึกหน้าจอไปได้ แบบไม่มีอาการกระตุกใด ๆ เลยครับ ภาพที่ออกมาก็โคตรจะดีอีก และ stage สุดท้ายที่ผมจะไป test คือ stage ที่เป็นเกมสำหรับสมาร์ทโฟนเกมมิ่งจริง ๆ อย่างเช่นพวก Asphalt หรือว่าพวก Legend หรือว่าตัว Real Racing 3 หรือ Rockman X นะครับหรือว่า Mortal Kombat เกมพวกนี้เนี่ยมันจะขับ frame rate กันหลักร้อยนะครับมีทั้ง 120 มีทั้ง 144 เฮิร์ตซ์ตามแต่ที่เกมเขาจะทำมานะครับเอาเป็นว่าเกมที่เป็น 120 คุณปล่อยผ่านได้เลยนะครับเล่นได้สบายๆ บันทึกหน้าจอไป frame rate ยังเกาะอยู่ประมาณนั้นเลยบางเกมเนี้ยครับอย่างเช่น Mortal Kombat หรือว่าตัว Speed Racing อะไรเงี้ยครับ 144 เฮิร์ตซ์ก็ยังคงนิ่งแบบยาวแบบยาวเลยจริงๆอ่ะอาจจะมีบางเกมอย่างเช่น Rockman ครับเปิด 144 เฮิร์ตซ์อาจจะมี drop ลงมาบ้างเวลาเจอบอสเจออะไรอย่างนี้ หรือว่าเกม Real Racing อะไรเงี้ยครับมันเป็นเกมแข่ง Formula 1เนาะมันก็จะแบบมีอาการหลุดบ้างจาก 140 ลงมาเหลือ 130 ผมให้ไม่เกินนั้น 120 เนี่ยนานๆ ครั้งเลย เอาเป็นว่าเกมที่มันรองรับ 144 เฮิร์ตซ์แล้วเล่นกับ ROG Phone 3 ครับ frame rate ได้ตามนั้นเป๊ะๆเลย คือลื่นกว่าจอ 90 เฮิร์ตซ์แน่นอน ลื่นกว่าจอ 120 เฮิร์ตซ์แน่นอน แต่ถามว่าตาผมแยกออกไหมระหว่าง 90 120 144 นะครับ ผมว่า 90 กับ 120 เนี่ยอาจจะพอเห็นบ้างในบางช่วง แต่ว่า <laughs> พอมันเปลี่ยนมาเป็น 144 เงี้ยครับสำหรับผมนะ ผมแยกไม่ออกแล้วนะครับ มันเนียนตาเกินไปแล้วสำหรับผม เอาเป็นว่าเล่นได้สบาย ทีนี้ถ้าคุณจะบันทึกหน้าจอกับ ROG Phone 3 ในเกมที่เป็น 144 เฮิร์ตซ์หรือว่า 120 เฮิร์ตซ์เงี้ย frame rate จะ drop ลงไปนิดหนึ่ง จากเดิมเล่นได้ประมาณ 144 จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 120 เฟรม ประมาณนี้นะครับ นั่นคือเต็มที่แล้วสำหรับการเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปด้วย แล้วก็ตัว X Mode ของเขาเนี่ยนอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ CPU แล้วเนี่ยนะครับ X Mode เขาเนี่ยยังสามารถที่จะ stream หน้าจอของคุณเนี่ยไปออก YouTube ด้วยความละเอียด Full HD 60 frame rate ได้ อันนี้คือข้อแตกต่างหนึ่งละของสมาร์ทโฟนเกมมิ่งกับสมาร์ทโฟนที่เป็นสมาร์ทโฟนโดยทั่วไป ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปเรือธงก็ตามแต่นะครับ ฟีเจอร์พวกเนี้ยมักจะไม่มีกันมาให้ ตัวนี้ให้มาแล้วก็ใช้งานได้จริงแถม Quality ครับ ที่คุณยิงไปออก YouTube เงี้ย Full HD 60 เฟรมนะ ผมลองแล้วใช้งานได้จริงตามที่โม้ทุกอย่างทุกประการเลย ก็ใครอยากจะลองเป็น caster หรือสตรีมเมอร์อยากจะลองเล่นเกมลง YouTube อะไรเงี้ยมันทำได้ หรือว่าจะเล่นเกมไปบันทึกหน้าจอไปเข้าเครื่องเงี้ยแล้วคุณเอาไปตัดต่อลง Facebook ทีหลังก็ทำได้ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบ อุณหภูมิตอนเล่นเกม อันนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขเมื่อเทียบกับ ROG Phone 2 ROG Phone 2 เนี่ยยังมีความร้อนอยู่บ้างเวลาคุณเล่นอย่างเช่น เล่นติดต่อกันสัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง คนที่เล่นเกมจริงจังคุณจะรู้ว่าเล่นแล้วมันวางไม่ค่อยลง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ความร้อนที่ผมวัดได้เนี่ยไปแตะหลัก 50 กว่าด้วยซ้ำ52 ที่ผมเจอนะ 51 52 คือสูงสุดแล้วนะครับที่ผมเจอมากับ ROG Phone 3 ถามว่าร้อนแค่ไหนเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปนะครับสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอย่าง Samsung iPhone Oppo Vivo พวกนี้นะครับมันจะตันอยู่แค่ประมาณ 40 องศา พอเกิน 40 องศาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตัว CPU เนี่ยจะลด clock speed ลงมา หรือว่าพูดง่ายๆคือมันจะ drop performance ตัวเองลงมา เพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิให้ไม่เกิน 40 สาเหตุที่มันจะต้องรักษาอุณหภูมิไว้ไม่เกิน 40 เนี่ยเพราะว่าฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยนะครับมันไม่มีตัวระบายความร้อนดีๆให้ ถ้าเกิดยังดึงดันที่จะร้อนต่อไปนะครับมันมีโอกาสที่มันจะพัง 2 มีโอกาสที่มันจะทำให้ฮาร์ดแวร์ข้างในเสื่อมง่ายขึ้นกลับกันครับ ROG Phone 3 ถามว่าร้อนไหมร้อนนะครับแต่มันยอมให้ปล่อยผ่านตั้งแต่ 40 ให้มาแตะ 50 ได้ เพราะว่าตัวมันเนี่ย overclock CPU ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่มันทำแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่า 1 ละระบบระบายความร้อนมันดีมาก ผมไปดูฝรั่งที่เขาไปแกะตัวจอตัวอะไรตัวข้างในมันออกมาเนี่ยครับข้างในเนี่ย heat pipe ใหญ่ขึ้นมีทั้ง water liquid cooling นะครับมีทั้งตัวรังผึ้งมีทองแดงคือทุกอย่างทำมาเพื่อให้มันระบายความร้อนได้เร็วที่สุดแถม คุณยังสามารถซื้อตัวพัดลมที่ติดเพิ่มเข้าไปข้างหลัง ให้มันช่วยระบายความร้อนได้อีก แต่อันนั้นต้องซื้อเพิ่มสำหรับเครื่องต่างประเทศหรือว่าเครื่องหิ้วนะครับถ้าเครื่องศูนย์ไทยอ่ะมีในกล่องเลย อันนี้พูดถึงเวอร์ชันจีนก่อนเนาะ <laughs> ข้างหลังเนี้ยครับที่มันเป็นลายฉลุเนี่ยมันไม่ใช่ลายอย่างเดียวนะครับตรงข้างหลังตรงนี้เนี่ยมันจะมีรูไว้สำหรับอากาศออกด้วยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนอีกทีหนึ่งเหมือนกัน แต่เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนเกมมิ่งอย่าง Red Magic พวกนั้นมีพัดลมในตัวเลยนะครับหรือว่า Black Shark หรือว่าตัว Legion ผมมองนะในหลาย ๆ แง่มุมนะครับผมว่าตัวนี้ระบายความร้อนได้แย่สุดก็โอเคแหละก็ต้องเข้าใจได้ว่ามันคือสมาร์ทโฟนเล่นเกมนะครับแต่เมื่อเทียบกับชาวบ้านเขาที่มีพัดลมเข้ามาให้หรืออะไรเงี้ยในตัวเลยนะก็เสียเปรียบเขาไป ลองเล่นมันให้ถึงอุณหภูมิประมาณ 50 องศาแล้วครับ frame rate ในเกมอย่างใน Speed Racing 3อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ drop คือผมเล่นใน 144 เฮิร์ตซ์แล้วก็ stream ออกคือพยายามเค้น frame rate มันแล้วนะครับก็ยังไม่ทำให้ frame rate drop ดังนั้นมันยอมให้มันร้อนแต่ไม่ยอมให้ frame rate drop เพราะมันมั่นใจในระบบระบายความร้อนของตัวเองกับคุณภาพฮาร์ดแวร์ที่ตัวเองใส่มาอย่างบอร์ดอย่าง CPU อย่างไอตัวระบายความร้อนรูข้างหลังอะไรเงี้ยมันมั่นใจว่ามันเอาอยู่แน่ๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการระบายความร้อน ทีนี้อุปกรณ์เสริมอย่างอื่น อย่างเช่น fast charge เป็นยังไงบ้าง ตัว Air Trigger เป็นยังไงบ้างหลายๆ คนฝากเข้ามานะครับ Air Trigger ตัวนี้เนี่ยเป็น generation ที่ 3 และหลายๆ คนงง Air Trigger คืออะไร ถ้าคุณลองสังเกตดูตรงข้างบนของ ROG Phone มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับปุ่มกดเป็นปุ่มกดแบบ Ultrasonic ปุ่มกดเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเล่นเกม อย่างเช่น คุณเล่นเกม PUBG หรือว่า Call of Duty อะไรพวกนี้ครับตรงนี้จะช่วยกดซูมหรือว่าเล็งยิงได้นะครับคุณสามารถ custom ปุ่มได้ว่าคุณจะให้มันไปกดตรงไหน และก็ไม่ผิดกติกาของเกมด้วย อันนี้เท่มาก คุณน่าจะพอจำได้เนาะในช่วงที่แบบ PUBG มันฮิตกันมากๆ จะมีคนที่เอาไอ้ตัวเคสยิงข้างบนน่ะที่เป็นยางๆอ่ะมาขาย อันนั้นน่ะโดนแบน แต่เนี้ยไม่โดนแบน งงเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่โดนแบน เพราะอันเนี้ยแม่งโกงกว่ามากๆ สามารถที่จะ custom เป็น R1 L1 ได้ อันนี้คือเทียบกับ Gen 2 แล้วเนี่ยเหมือนกันเป๊ะแต่พอ Gen 3 แล้วเนี่ยนะครับเขาเพิ่มแถบ Air Trigger หรือว่าแถบปุ่มกดข้างบนเนี่ยให้มันยาวขึ้น สามารถที่จะ custom ได้ว่าถ้ากดลึกๆข้างบนเนี้ยก็ให้เป็น L1 กดตื้นๆ ริมๆ ก็ให้เป็น L2 หรือว่า R2 ดังนั้นคุณจะมีปุ่ม Air Trigger เนี่ย4ปุ่ม จากเดิมมีแค่ 2 ปุ่ม คุณมี R1 L1 R2 L2 ติดเข้ามาให้ด้วยในตัวเลย custom กันได้เยอะมากๆ เอาไปใช้เล่นเกมอย่างพวก Mortal Kombat หรือว่าเกม PUBG ROV อะไรพวกนี้สบายมากๆ รวมถึงคุณจะมีโหมดหนึ่งเพิ่มขึ้นมาใน X Mode คือโหมดเป้า ตัวเป้าเนี่ยนะครับมันสามารถเอาไว้ใช้ในกับเกมที่เป็นแนวแบบ PUBG หรือว่า Call of Duty หรือว่าเกม Dead by อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดี คือเป้าเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเกม FPS เนี่ยจะดีมากๆ ตรงที่ว่าบางทีเราเล่นเกมเราไม่มี scope เป้าพวกนี้มันจะช่วยเราได้อีกประมาณหนึ่งเลย ก็เอาไว้กลางจุด center สามารถปรับขนาดได้ปรับสีได้นะครับให้มองเห็นชัดๆ ก็ว่ากันไปนะครับเป็นโหมดเสริมเข้ามาช่วยโกง ซึ่งใน Gen 2 ไม่มีเพิ่งมามีเอาใน Gen 3 นะ เสียงในเกมลำโพงบนกับล่างตัวนี้เนี่ยลำโพงดีขึ้นกว่าเดิมนะ เสียงดังมากๆ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามันคือสมาร์ทโฟนเน้นเล่นเกมบางทีเราเล่นเกมอย่างเช่น PUBG อย่างเช่น Dead by Daylight อะไรพวกนี้หรือว่า Identity เกมพวกนี้ต้องฟังเสียงเยอะๆ เพื่อที่จะหาตำแหน่งศัตรู โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสมาร์ทโฟนในท้องตลาด Samsung Oppo Vivo พวกนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับระดับเสียงได้ประมาณ 15 ระดับ เก่งๆ ที่ผมเจอเลยคือ 20 ระดับเต็มที่แล้ว นั่นคือสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปนะครับ แต่ ROG Phone 3 คุณปรับเลเวลเสียงดังไปเบาเนี่ยได้ถึง 30 ระดับ พูดง่ายๆว่าเสียงที่มันออกมาเนี่ยคุณจะสามารถ custom ให้มันละเอียดกว่าชาวบ้านได้ถึง 2 เท่า ความดังไม่ต้องสืบครับ ดังกระหึ่มแน่นอนเอาไปฟังเพลงก็ได้ เอาไปดูหนังก็ได้ เอาไปเล่นเกมก็ได้ครับ แยกซ้ายขวาชัดเจนดี อันนี้ชอบมาก แต่ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ที่ชอบใช้เสียงจากหูฟัง ตัวนี้แจ็ค 3.5 มิลไม่มีมาให้แล้ว ใน gen ที่ 2 ยังมีอยู่ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าการมีแจ็ค 3.5 มิลอยู่มันดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากใช้จริงๆนะครับ คุณก็ต้องไปใช้ตัวเคสที่เป็นเคสพัดลมของเขามาแปะ แล้วก็ตัวนั้นจะมีทั้ง Type C แล้วก็แจ็ค 3.5 มิลให้ แต่นั้นคือต้องเพิ่มอุปกรณ์ไง แต่ใน ROG Phone 2 อ่ะมันมีอยู่แล้ว แล้วตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้บางเลยนะครับ ตัวเครื่องมันหนาพอที่จะใส่แจ็ค 3.5 มิลไปได้ แต่ไม่ใส่มาให้ใน generation นี้ เทียบกับ generation ที่แล้วดีกว่าในเรื่องของพอร์ต แต่เทียบกับคำว่าปี 2020 ถ้าเกิดว่าคุณไปดูในท้องตลาดเนาะ Red Magic ไม่มี Legion ไม่มี มีแค่ Black Shark มั้งที่ยังมีแจ็ค 3.5 มิลอยู่ อันนี้ก็ตามสมัยนิยม แต่ผมไม่ชอบ ผมอยากได้แจ็ค 3.5 มิลอยู่ก็ว่ากันตามเนื้อเรื่อง ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปเพื่อจะเล่นเกมมันทำหน้าที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งได้เกินตัวไปเยอะแล้วสำหรับผมนะ 1 ล้านเต็ม 10 คุณเอาไปเลยครับ โคตรพ่อโคตรแม่เหมาะมากๆสำหรับการเล่นเกม แบตเตอรี่สำหรับการเล่นเกมนะครับรวมถึง fast charge แล้วก็ความร้อนความร้อนเราเล่าไปแล้ว เอาเป็นว่าแบตเตอรี่กับ fast charge แล้วกันถ้าจะใช้ในการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างวะพี่ ในเลขสเปคที่เขาเคลมมาเขาบอกว่าคุณสามารถเอาไปใช้งานเล่น เฉพาะเล่นนะเกม PUBG ROV อะไรพวกนี้นะครับเกมทั่วไปเงี้ยคุณสามารถเล่นได้ถึง 9 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าคุณจะเอาไปบันทึกหน้าจอ แล้วก็เล่นแบบโหดสัตว์กับมันเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเลย <laughs> ผมก็เลยไป test กันมากับแบงค์นะครับคุณไปเล่นเกม 144 เฮิร์ตซ์พร้อมกับบันทึกหน้าจอ พร้อมกับ stream ออก YouTube คือใช้งานเค้นแม่งทุกอย่างแล้ว คุณจะเล่นได้ประมาณ 5 ชั่วโมง แบบเต็มที่เลยนะแบบเค้นแม่งทุกอย่างแล้วประมาณ 5 ชั่วโมง ถ้าเล่นโดยทั่วไปนะครับ 9 ชั่วโมง ประมาณนี้นะครับนี่คือระยะเวลาของแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมที่เขาให้มา ถ้าเอาไปชาร์จล่ะพี่มันจะใช้เวลาชาร์จนานปะวะคือผมบอกไว้ก่อนว่าใน generation เก่าอย่างเช่น ROG Phone 2 ถ้าไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทย เป็นเครื่องนอกอย่างเครื่อง Tencent อะไรพวกเนี้ยจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 15 หรือไม่ก็ 18 วัตต์อยู่ในกล่อง ถ้าเกิดอยากได้ 30 วัตต์ต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าใน generation หลัง ROG Phone 3 ครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อความจุไหน ไม่ว่าคุณจะซื้อเครื่องที่ไหน คุณจะได้ fast charge 30 วัตต์ที่เป็น hyper charge ของเขาเนี่ยอยู่ในกล่องแล้วนะครับ ดังนั้นตัวนี้ใช้งาน 30 วัตต์ชาร์จได้แบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเหมือนกับพวก Red Magic อันนั้นต้องซื้อเพิ่ม ใช้เวลาในการชาร์จนะครับครึ่งชั่วโมงได้แบตเตอรี่ไปประมาณ 43%และก็ชาร์จ 1 ชั่วโมงได้แบตเตอรี่ไป 80%และชาร์จให้เต็ม 100%เนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ถ้าเกิดว่าเทียบกับสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปนะครับตัวนี้ถือว่าชาร์จนานมาก แต่เข้าใจได้ว่าด้วยแบตเตอรี่มันใหญ่มาก 6,000 มิลลิแอมนะครับสมาร์ทโฟนเกมมิ่งโดยทั่วไปก็ประมาณ 5,000 มิลลิแอม6,000 เนี่ยน้อยผมแทบจะไม่เจอเลย น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวในปี 2020 ที่เปิดมาพร้อมกับแบต 6,000 และเทียบกับมวลมหาเหล่าสมาร์ทโฟนโคตรพ่อเกมมิ่งด้วยกันเนี่ยนะครับหลาย ๆ เจ้านะครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้กันไปแบบประมาณ 70-80%เนี่ยเยอะแล้วนะครับหรือว่าชาร์จเต็ม 100%เนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ50 นาที 60 นาทีอะไรพวกเนี้ยเทือกๆนั้นนะครับคือไม่ค่อยเกิน 1 ชั่วโมงกันแล้วอ่ะถ้าจะเอาไปเล่นอย่างอื่นล่ะอย่างเช่นเล่นโซเชียลมีเดียโดยทั่วไปอ่ะพี่ผมไม่ได้เล่นเกมมากมายสักเท่าไหร่แต่ชอบดีไซน์มันหรือว่าถ้าวันหนึ่งผมไม่อยากเล่นเกมแล้วผมอยากเล่นโซเชียลมีเดียเป็นยังไงบ้างถ้าคุณจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Line จง IG พวกนี้คือคุณปล่อยผ่านได้เลย 1 และด้วยจอที่มันใหญ่โคตรๆนะครับ2ด้วย CPU ที่มันแรงโคตรๆแรมเยอะโคตรๆ storage เยอะโคตรๆมันทำให้ทุกอย่างมันลื่นไปหมด แล้วจอที่มันเป็น 144 เฮิร์ตซ์อะครับมันไม่ได้มีดีแค่การเล่นเกมเวลาคุณเอามาเล่นโซเชียลอย่าง Facebook อะไรเงี้ยไถไปไถมาแม่งลื่นตามากๆ รวมถึงจอตัวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับจอที่เป็นสมาร์ทโฟนเกมมิ่งด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับจอตัวนี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว ทั้งเรื่องของการ certify ช่วยลดแสงฟ้า ช่วยลดอาการเมื่อยล้าตานะครับหลัก 2 billion 10 บิตของเขาอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบใช้งานได้อะไรพวกเนี้ยได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับตัวเก่าเนาะนะครับดังนั้นไม่ได้มีดีแค่เล่นเกมโซเชียลมีเดียเล่นได้ลื่นสบายๆ10 10 ครับไม่หักสักคะแนนเอาไปดูหนังฟังเพลงนะครับดีเลยนะครับอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรกว่าลำโพงแม่งดีมากดูหนังกระหึ่มแน่นอน Netflix สบายรวมถึงจอมันเนี่ยนะครับเป็น 10 บิตหรือว่าปกติแล้วเนี่ยเอาพูดง่ายๆเดี๋ยวบางคนงง 10 บิตคืออะไรนะครับจอโดยทั่วไปเนี่ยมัน 8 บิตทั้งพวก Legion Black Shark หรืออะไรก็ตามแต่มีแค่ไม่กี่แบรนด์เท่านั้นนะครับที่จอเป็น 10 บิตได้ตัวเนี้ยจอเป็น 10 บิตละเมื่อก่อนเวลาคุณดู Netflix เนี่ยครับมันจะเปิดดู HDR ไม่ได้ แม้ว่าจะเป็น AMOLED เหมือนกันนะ มันก็จะดูได้แค่ Full HD แล้วก็รองรับ HDR ไหมไม่รองรับมันจะขึ้นมาเลยนะครับในหน้าของ Netflix แต่ ROG Phone 3 ครับ น่าจะเป็นเครื่องเดียวเลยมั้งในหมวดหมู่ของพวก Gaming Phone ตอนนี้ที่เปิด HDR ได้รองรับ HDR 10 plus รองรับ HDR ในหน้า YouTube เรียบร้อยแล้วก็เจ๋งมากมันทำหน้าที่ออกมาได้ตรงนั้น ข้อเสียคือถ้าเกิดคุณอยากเสียบหูฟัง มันต้องใช้dongle Type C to Jack 3.5 มิลซึ่งมันแถมมาให้ในกล่องแต่ผมไม่ชอบผมชอบที่มันอยู่ในตัวมันมากกว่า ตัวนี้กล้องให้มาเนี่ยข้างหลัง 3 จากเดิม 2 นะเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างหน้า 1 ตัวเหมือนเดิม ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปแล้ว คุณจะเจอหลุมในจอในเจเนอเรชันใหม่ๆ แต่ว่า ROG Phone 3 ยังเหมือนกับ 2 อยู่นะครับก็คือเป็นกล้องที่อยู่บนหน้าจอจริงๆนะครับไม่ได้อยู่ในจอเพื่อจะแบบว่าใครที่จะแบบเล่นเกมจะได้ไม่ต้องมีตุ่มมาคอยละเกะละกะให้ ส่วนข้างหลังก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ถ่าย 8K ได้เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง Quality ภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับอ่ะเริ่มจากกล้องหน้าก่อนละกัน screen tone ในกล้องหน้าเนี่ยอันนี้แตกต่างกับ ROG Phone 2 อย่างชัดเจน เหมาะสำหรับเอาไปถ่ายแล้วต้องการรายละเอียดชัดๆ เหมือนว่าซอฟต์แวร์มันจะอัด sharp เข้ามาเยอะด้วยนี่พี่นิวบอกมาเนาะก็ ลองดูภาพที่ขึ้นมาให้แล้วกันว่าชอบกล้องหน้าแบบนี้ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามผมนะผมว่ากล้องหน้ามันค่อนข้างแคบไปนิดนึงแล้วก็โหมดในการถ่ายภาพถือว่าน้อยเลยกล้องหน้ายังต้องพัฒนาอีกเยอะแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าสมาร์ทโฟนเกมมิ่งเนี่ยมันไม่ได้เน้นกล้องหน้าเพราะว่าคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ก็จะมักจะไม่ได้ไปเซลฟี่อะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับผมแล้วผมให้คะแนนภาพนิ่งกล้องหน้าสัก8เต็ม10แล้วกันคือถ่ายดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากๆเทียบกับ Oppo Vivo Samsung ไม่ได้นะครับคนละเรื่องเลยลองดูเนาะ skin tone ชอบหรือเปล่านะครับงานวิดีโอกล้องหน้านะครับสามารถจะถ่ายได้ Full HD 60 เฟรมอันนี้ดีมากนะครับแล้วก็มีโหมดในเรื่องของการกันสั่นที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มาให้ด้วยสำหรับส่วนตัวผมนะผมไม่ชอบกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับผมรู้สึกว่า EIS หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ที่มันให้มาเงี้ยมันยังไม่เนียนแล้วมันจะวัดแสงวืดๆวาดๆแล้วก็มีการแบบภาพยิกๆยืดๆก็แนะนำว่าถ้าอยากจะเอาไปใช้ถ่าย vlog แบบจริงจังนะครับปิดกันสั่นมันซะให้เรียบร้อยแค่นั้นทีนี้คุณก็ใช้งานได้สบายแล้วแล้วก็เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟน rate ราคานี้เนี่ยนะครับหลายๆตัวยังให้กล้องหน้าที่เป็น Full HD 30 เฟรมมาอยู่ตัวเนี้ยให้ Full HD 60 เฟรมมาซึ่งถือว่าดีมากนะครับอันนี้ผมชอบนะงานวิดีโอเนี่ยผมให้ 9 เต็ม 10 แล้วกันนะครับผมชอบนะด้วยคำว่ามันคือ gaming phone ที่ไม่ได้เน้นเอามาใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแต่มันทำได้ขนาดนี้สำหรับผมดีแล้วนะครับสำหรับผมนะส่วนกล้องหลังให้มา 1 2 3 ตัวนะครับมีเลนส์หลัก 64 ล้านเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro เลนส์หลัก 64 ล้านเทียบกับ ROG Phone 2 หรือว่าเทียบกับ iPhone แล้วเนี่ยนะครับบางรูปเนี่ยถ่ายดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำอ่ะผมชอบนะ character มันจะเป็นกล้องที่เน้นสีสวยๆคมชัดนะครับแล้วก็เน้นถ่ายปุ๊บลงปั๊บได้เลยนะครับเมื่อเทียบกับ ROG Phone 2 แล้วเนี่ย ROG Phone 2 มันจะมืดกว่าแล้วก็ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในเรื่องของรูปภาพอันนี้แล้วแต่คนชอบเดี๋ยวลองดูที่ขึ้นมาให้แล้วกันว่าคุณชอบแบบไหนถ่ายเทียบมาทั้ง iPhone 11 Pro Max ถ่ายเทียบมาทั้ง ROG Phone 2 ถ่ายเดียวๆก็ถ่ายมาแล้วนะครับซูม crop ให้ดูละลองดูแล้วกันว่าตัวอย่างภาพที่เราขึ้นมาให้เนี่ยคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างถ้าถามผมนะคะแนนภาพนิ่งนะครับทั้งเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide เลนส์ macro นะครับผมให้ 9 เต็ม 10 ส่วนงานวิดีโอในกล้องหลังนะครับตัวนี้กล้องหลังสามารถจะถ่าย 8K 30 frame rate ได้แล้วนะครับลองไปถ่ายเทียบกันมากับ 4K แล้วเนี่ยมันก็คมชัดขึ้นนะแต่ไม่มีใครเอาไปใช้หรอกครับ 8K มันใช้ยากมันให้มาขิงมากกว่าตามนี้ส่วน 4K 60 เฟรม 4K 30 นะครับใช้งานได้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างวิดีโอที่ขึ้นมาเนาะ slow motion ที่มันตื่นเต้นก็คือว่าในตัวนี้สามารถที่จะถ่าย slow motion 4K 120 frame rate ได้แล้วมันดีกว่า Full HD ยังไง Full HD เนี่ยมันคือภาพความละเอียด 2 ล้านพิกเซลแต่ 4K เนี่ยมันคือภาพความละเอียด 8 ล้านพิกเซลงงไหม2 ล้าน Full HD 8 ล้าน 4K พอคุณเอามา crop ภาพใดภาพหนึ่งแล้วไปใช้งานความละเอียดมันคนละเรื่องกันหรือว่าคุณอยากจะซูมบางช่วงบางตอนหรือว่า crop บางช่วงบางตอนอะไรเงี้ยของ slow motion นั้นๆเนี่ยครับอย่างเช่นไฮไลท์กีฬาหรือว่าแกล้งกันกับเพื่อนแล้วอยากได้moment shot สวยๆไว้ทำภาพนิ่งเงี้ยครับ 4K 120 frame rate มันทำให้คุณได้แล้วใช้งานได้จริงเท่มากนะครับอันนี้ผมชอบเลยคะแนนในกล้องหลังถ้าเกิดว่านับโดยรวมนะผมให้เลยประมาณสัก9เต็ม10ใช้งานดีกว่าที่คิดเยอะแต่ก็ยังไม่สุดยังมีเรื่องของการ optimize EIS มาถ้าเกิดว่าปรับตรงนี้ได้มันก็จะดีมากๆแต่อย่าลืมว่ามันคือ gaming phone มันคือมือถือที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมภาพนิ่งวิดีโอเป็นเรื่องที่รองมากๆแล้วของเขาทำได้ขนาดนี้สำหรับผมถือว่าดีมากๆละสรุปแล้วกัน ROG Phone 3 น่าซื้อไหมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมชอบบันทึกหน้าจอทำคอนเทนต์ต่อเนื่องในอนาคตหรือว่ารวยอ่ะอยากมี อุปกรณ์เสริมเท่ๆติดสมาร์ทโฟนตัวเองนะครับ ROG Phone 3 ตอบโจทย์ตรงนั้นเยอะมากๆ หรือคุณเป็นแอดมินเพจตอบเพจวันหนึ่งเยอะๆ คุณก็เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพราะแบตเตอรี่มันอึดมากๆนะครับ ตามนี้อะไรดีก็ว่าดีตามเนื้อเรื่องอะไรแย่ก็ว่าตามเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนใครอยากให้เราทำ VS อะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น VS กับ iPhone 11 Pro Max VS กับ ROG Phone 2 นะครับ VS กับ Red Magic ก็คอมเมนต์มาข้างล่าง เดี๋ยวผมจัดให้นะครับแบบแน่นๆนะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องช่วยกันดูโฆษณานิดนึงนะครับสปอนเซอร์เข้าหน่อยก็จะดีมากๆ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไว้แล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ